วันนี้เราจะเอาโกโก้ของเราไปทำเป็นไอศกรีมนะครับ ว่าจะเนียนนุ่มแล้วก็ อร่อย แค่ไหนเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ ครีมของเราด้วยกล้วยแล้วก็มัลเบอรี่นะครับ สัก3ผงนะครับ แล้วเราก็จะเอาโกโก้นิบนะครับ โรยไปด้วย เพื่อความเข้มข้นของ ช็อกโกแลตไอศครีมของเรานะครับ ที่ใช้วัตถุดิบของทางฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็ มี กล้วย มีมัลเบอรี่ มีโกโก้นิบนะครับ ที่ใส่เข้าไปทำให้ดู น่าทานมากๆครับ ก็มานั่งชิมไอศครีมนะครับ ที่ อ่างบัวกันนะครับ ตัวช็อกโกแลตของเรามีความเข้มข้นมากๆนะครับ อร่อยเลยทีเดียวครับผม